สวัสดีครับ วันนี้ช่องมานะชัย Channel นำเสนอเหรียญ10 บาท2สี วาระมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ครับ เหรียญนี้ออกเมื่อ 5 ธันวาคม 2542 นะครับ สำหรับพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 9 นั้น ดูเหรียญนี้จะออกไปทางคล้ายเหรียญต่างประเทศนะครับ ในมุมมองของ ผม สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่อยากได้ไปสะสมผมก็ยินดีแบ่งปันให้นะครับ ในราคาไม่แพงครับผม ติดต่อสอบถามกันได้นะครับ ท้ายนี้ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามกันตลอดมาครับผม ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ